สวัสดีค่ะผู้โดยสารทุกท่านขอต้อนรับสู่ Mab Yang Phon City ออนกาวที่พาทุกท่านเดินทางสู่ถนนจากอีกฝั่งหนึ่งไปยังถนนอีกฝั่งหนึ่งที่ฉันเอนามสมมติพร้อมลูกเรือทุกท่านยินดีให้บริการค่ะกรุณารัดเข็มขัดนิรภัยให้พร้อมและก็พนมมือต้องนะโมสามจบนะคะใครมีพระกำพระมีวัตถุมงคลขึ้นประกำก็ได้เลยขอย้ำอีกครั้งนะคะว่านี่คือถนนเส้นหลักอะไรเนี่ยเน้นย้ำอีกครั้งนะคะนี่คือถนนเส้นหลักของตำบล ถนนเนี่ยนะคือถนนเส้นหลักรย3013เป็นถนนเส้นสัญจรหลักของตำบลมาบยางพรที่มีความยาวทั้งหมด16กิโลโอ้โหน่าเอ็นดูเป็นถนนหลักทั้งทีสภาพอ่วมมากใครคิดว่าอ่วมเหมือนแกงอ่อมมาราดถนนที่เนี่ยใช่เลยโอ้โหดูสภาพ barrier นี่ดิเอามาไว้ทำไม barrier แต่ไม่ช่วยประโยชน์อะไรเลยว้าวนี่มันหลุมหลบภัยเวียดกงชัดๆ <laughs> คุณตำรวจตรวจหน่อย แล้วก็ตามเคยไม่ใช่ว่าไม่แจ้งแจ้งกันตั้งแต่หมู่1ยันหมู่7ส่วนใครที่กำลังคิดในใจว่าแล้วทำไมเทศบาลหรืออบต.ไม่ออกมาแก้ไขเองซะเลยแหม มันจะข้ามหน้าข้ามตากันไปหรือเปล่า และการแจ้งเรื่องความเดือดร้อนแบบนี้ไม่ได้แจ้งกันแค่ในตำบลแต่เรื่องนี้เคยไปมีหน้ามีตาในสภามาแล้วด้วยโดยสส.ท็อประยอง <laughs> ไปดู
ถนนรย3013 เส้นนี้มีจุดวิกฤตหลายจุด เช่นตามแยกและคอสะพานที่ควรเร่งสร้างเพื่อแก้ปัญหา เส้นนี้ไม่กี่กิโลแต่สร้างมา 7 ปีได้แล้วครับ จนชาวบ้านเรียกว่าถนน7ชั่วโคตร จะต้องรอถึง8ชั่วโคตรไหมครับถึงจะเสร็จ ฝุ่นเยอะเป็นปัญหาสุขภาพและอันตรายในการสัญจร ทั้งสองเส้นฝากท่านประธานผ่านไปยังแขวงทางหลวงชนบทเพื่อเร่งรัดแก้ปัญหาให้พี่น้องชาวปลวกแดงมาบยางพรสะพานสี่ครับ
เรียกได้ว่าถนนเส้นนี้ตีคู่มากับถนนพระราม2เลยชาวบ้านในพื้นที่ตั้งฉายานามเขาว่าถนน7ชั่วโคตรไม่รู้ว่าชั่วโคตรที่8เนี่ยนะจะเสร็จไหมมีของดีไม่แพ้คนกรุงเทพละเฮ้ยหากใครคิดว่าชีวิตยังไม่ราบรื่นเนี่ยลองมาขับถนนเส้นนี้ดูครับชีวิตคุณจะรื่นขึ้นมาทันทีทันใดไม่ต้องถามว่าตรงไหนพังบ้างถามว่าตรงไหนเนี่ยยังไม่พังดีกว่าง่ายกว่า แล้วส่วนที่ทุกท่านเห็นตลอด2ช่องทางนี้นะครับไม่ใช่การที่เขากำลังมาแก้นะครับแต่มันคือเศษซากปัญหาจากการแก้ในครั้งก่อนทั้งปูนทั้ง barrier เนี่ยทิ้งเอาไว้อย่างกระแจกให้กับชาวบ้านส่วนท่อที่ทิ้งไว้เนี่ยทำเอาสงสัยเลยนะครับว่าทิ้งเอาไว้ขนาดนี้ข้างใต้เนี่ยมีท่อจริงๆใช่ไหมนะ ปู นี่ไง barrier เองกันเท่เร่แหมทิ้งไว้ข้างทางเต็มไปหมด นอนทุกมุมอยู่ทุกโค้ง ไม่เกิดประโยชน์ใดๆทั้งสิ้น กรวยมาทิ่มทราย ฮ่าฮ่าแสบดี มาบยางพรของเรา เนี่ยมากองไว้ตรงนี้หักแตกผุพังไม่ขนย้ายไม่ขนทิ้ง หลอลี่ลี่หลอเงินภาษีเต็มคราบแต่ barrier ใส่เต็มที่ถนนเป็นร่องเป็นรูยางมะตอยมีแค่นี้ก็เพียงพอฮ่าฮ่า ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ มาบยางพรออนกล่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมถึงตรงนี้สำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ